ครั้งที่หกนะคะ พวกเรานะคะได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะดำเนินรายการการพัฒนาสมรรถนะการจัดการตนเองด้านสุขภาพองค์รวมของนักเรียน
เรียนไปด้วยแล้วก็เล่นฟุตบอลอาชีพด้วยครับ ก็จนเรียนจบป
ครับก็สวัสดีท่านผอแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทั้งทุกคนนะครับ
ได้กลับมาประมาณสิบห้าสิบหกปีนะครับ เพราะว่าพี่เรียนที่นี่มหนึ่งถึงมสามนะครับ เอ่อจุดเริ่มต้นของพี่ครับ จริงๆก็คือที่โรงเรียนบ้านค่ายนะครับพี่จำได้ว่าตอนนั้นพี่เข้าไปเรียนตอนมหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอน
เป็นคนระยองอยู่แล้วครับผม คือหลายๆคนก็คงอาจจะมีคำถามว่าการจัดการทีมเบื้องหลังฟุตบอลอาชีพมันทำยังไง มีใครมีคำถามไหมครับยกมือถามพี่ได้นะ
สิ่งที่ร่างกายนักฟุตบอลที่ดีครับก็ก่อนอื่นก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับก็ อย่านอนดึกจนเกินไปนะครับ แล้วก็อย่านอนดึกไปจนเกินไปครับ
ว่าแค่ควบคุมการออกกำลังกายโดยการออกกำลังกายนะฮะแล้วก็มีวินัย แล้วก็อย่ายุ่งเรื่อง สารเสพติดอย่างแรกเลยนะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับผม สมมติเราตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะดื่มน้ำเปล่าสักหนึ่งแก้วหลังเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ทำมือ ย่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเซฟไม่ให้แบบติดอะไรเงี้ยเราก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ ปึ๊บแล้วเวลาเราหงายหลังก็จะมีอย่างนี้ครับ แล้วแล้วเวลาขึ้นมาเราก็แบบว่าเหมือนเราขมิบก้นนะครับไม่ทำให้แบบว่าก้นเราเด้งครับ ครับเราก็กางขาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ
ค่ะและคนละสองท่านนะคะ ให้นักเรียนนะคะภายในโรงเรียนเรานะคะ ได้ลองทำตามกันนะคะ
ครับก็ เอ่อช่วงแขนอย่างเงี้ยครับ หมายถึงว่า ชนหลังครับแล้วก็เกาะขาแถวตอนนะครับจะได้ไม่ชนกันนะครับ เนี่ยครับกางกาง ไม่ต้องกว้างมากครับให้ให้พอแบบประมาณสักศอกนะครับ ถ้าแค่อย่างนี้ทำไม่ได้ครับ ถ้ามันชิดเนี่ยทำไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคไหมครับ อันนี้คือท่าที่หนึ่งครับ อีกท่า ตรงกลางไม่ทำเลยครับทำใหม่ทำใหม่แล้วตรงกลางไม่ทำเลยครับตรงนั้นเพื่อนไม่ทำเลยครับอีกห้าทีห้าทีเอาใหม่เอาใหม่
แต่แน่ครับ แต่แต่ ให้ครอบครัวครับ ก็
ระดับพวกพี่ๆพวกนี้นะครับ เอ่อเรือนหลายหมื่นเลยครับเรือนหนึ่งนี่คือหลายหมื่นครับแล้วก็ถ้าเป็นระดับท็อปๆในเมืองไทย
เรื่องอาหารอย่างไรนะคะให้มีให้มีประสิทธิภาพในความฉ่ำและต่างที่สิงหาคมเร็วนี้นะคะ ขอบคุณมากเลย